ผมกดนะฮะเมื่อสักครู่ อันนี้ก็จะนำสารสนเทศชุดหนึ่งขึ้นมา เช่นตรงกลางอาจจะพูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน สมมติมีคนคนหนึ่งมาดูงานกระทรวงเรา เราก็อาจจะอยากอธิบายว่าเอ๊ะตกลง กระทรวงดูแลโครงสร้างพื้นฐานถนนรางน้ำอากาศอะไรอยู่เท่าไหร่ ในเชิง supply ในเชิง volume ในเชิง demand ด้านขวามือของผม มีการเดินทางอยู่ของคนเท่าไหร่ ขนส่งสินค้าอยู่เท่าไหร่ ยานพาหนะจดทะเบียนอยู่เท่าไหร่ ต้นทุนของการขนส่งเป็นอย่างไร เงินกระทรวงได้รับเท่าไหร่เมื่อเทียบกับกระทรวงอื่นๆนะครับ แต่ละหน่วยงานในกระทรวงได้รับงบประมาณลงไปเท่าไหร่ แล้วมีเงินมาลงโครงการสำคัญเท่าไหร่ และโครงการสำคัญตรงนี้นี่ผมยังไม่ได้เทลงแผนที่นะฮะ พี่ก็สามารถเทลงแผนที่ได้ว่าไอ้งบสำคัญลง area เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วถ้าเจาะลงไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากจะเจาะ detail ของการขนส่งทางอากาศนะครับ ก็เช่นกันฮะ ถ้าเรา มีรายงานข้อมูลนี้อยู่ แล้วเราเริ่มใช้บ่อยๆ เริ่มเห็นว่า เอ้ย บางทีผู้ใหญ่อยากจะขอเจาะหน่อย ยกตัวอย่างเช่น พอเริ่มเห็นภาพรวมเรามีสนามบิน ยี่สิบแปดบวกหก สามสี่แห่ง แล้วแต่ละแห่ง capacity เป็นยังไง ถ้ามีคำถาม นะครับ ท่านก็สามารถ กดลงไปได้ นะฮะ จะขออนุญาตพี่ไพศาลในฐานะบก ขอพี่ลองกด Airport เวอร์ชันสอง มีสองเวอร์ชันเพราะอะไรฮะ เพราะทำเวอร์ชันหนึ่งแล้วบางท่านบอกไม่ลึกพอ ขอลองดูเวอร์ชันสอง พอปรับเวอร์ชันสองอีกบางอย่างนี่ผมยังไม่ถูกใจนะฮะ นี่ผมยังมีการปรับ ขอให้ผมเลือกเองเลย อันนี้ดึงสดๆนะฮะ อันนี้คือนาทีนี้นะฮะ ของที่สุวรรณภูมินะครับ เราก็สามารถลิงก์ สัญญาณต่างๆ นี่ผมก็ยังคิดนะคุณนัทนะ กล้องวงจรปิดที่อยู่ตาม ถนนต่างๆ มันจะเท่มาก แล้วมันก็จะใช้ประโยชน์ได้จริง นะครับ ว่าในช่วงเทศกาลตกลงยกตัวอย่างเช่น บริเวณแถวตม เกิดขึ้นเราสามารถดึงสัญญาณทีวีนะฮะเข้ามาประกอบได้ นะครับจะมีใครถูกชกที่ไหนเราก็จะดูได้ ท่านก็สามารถผูก จี ไอ เอส กับ บี ไอ ให้มันโยนข้อมูลระหว่างกัน ใน บี ไอ มีข้อมูลเช่นสถิติของผู้โดยสารในกระบี่ จี ไอ เอส ก็เอา location plot ลงไป ก็คือว่าการติดตามโครงการ นะฮะซึ่งท่านก็เช่นเดียวกันนะนี่ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายกว่ากว่า จี ไอ เอส แล้วก็เจาะลงไป นะฮะ ก็อาจจะพูดถึงว่ามีโครงการทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ละโครงการไปอยู่ในมือใครบ้างนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะดูความก้าวหน้าของโครงการเป็นยังไง นะครับก็จริงๆเซตไว้สองแบบคือเลือกจากชื่อโครงการเลือกจากชื่อหน่วยนะฮะที่เป็นฟิลเตอร์เลือกหรือว่าถ้าถ้าท่านแม่นพิกัด นะฮะก็อาจจะมาเคาะ ดูรายละเอียดของโครงการในกรณีที่มีภาพเหตุการณ์นะครับว่าหน้างานตอนนี้เป็นยังไงก็สามารถส่งภาพขึ้นมา แล้วก็ถ้าให้ดีเดี๋ยวนี้ผมว่าส่งวิดีโอคลิปขึ้นมาก็เท่เหมือนกันนะ ก็สามารถขึ้นมาเปิดตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง scene หนึ่งที่ที่นำเสนอนะครับแล้วก็ขออนุญาตไปอีก scene หนึ่งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก scene หนึ่งที่จะนำเสนอนะฮะนี่อย่างเช่นเรื่องโลจิสติก นะฮะเราอาจจะมี sub menu คือผมก็ดีไซน์ว่าเมนูส่วนหนึ่งสมมติอยู่บน iPad เมนูอีกส่วนหนึ่งถ้าผู้ใหญ่อยากจะขึ้นมาคลิก อยู่บนนี้ นะฮะก็คือสามารถมาเล่นที่นี่ได้ นะครับเราก็มีหลายลูกเล่น แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนี้นะครับมันก็เป็นมันก็มีของเล่นเยอะแยะนะฮะยกตัวอย่างเช่นเราดูกราฟ บางเรื่อง นะฮะดูกราฟบางเรื่องเสร็จแล้วอยากจะหยิบ ประเด็นสำคัญในกราฟมาอภิปรายนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนี้ เปลี่ยนตัวเองเป็นกระดานดำ เปลี่ยนตัวเองเป็นกระดานดำแล้วก็เลือก เป็นกระดานครึ่งเดียวหรือกระดานทั้งเซต สมมติผมเลือกเป็นกระดานครึ่งเดียวเพื่อที่จะหยิบ นะฮะที่เมื่อสักครู่เรา capture นะครับมาอยู่ฝั่งนี้ พอมาอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บท่านอาจจะไป capture รูปอื่นมาอีกหรือเปิดเป็นอินเทอร์เน็ต แล้วไปดึงภาพจากเน็ตลงมาไปดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตลงมาแล้วก็มาวางไว้คู่กัน พอวางไว้คู่กันคราวนี้ท่านอิสระแล้ว นะเราสามารถที่จะ discuss สามารถที่จะเขียนไปด้วยคุยไปด้วย หรือแม้แต่ระหว่างที่เขียนที่คุยนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ในการทำ Screen Record Screen Record หมายความว่าเราอัดบันทึกภาพในทุกสิ่งที่เราเขียนไป เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านสามารถที่จะ save สิ่งที่เขียนนะในรูปของ JPEG นะท่านสามารถที่จะ save ในสิ่งที่เขียนในรูปแบบของวิดีโอไฟล์วิดีโอคลิปแล้วก็ส่งต่อนั้นการประชุมก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมอยากแสดงให้ดูแล้วก็หน้าจอนี้มัน space ไม่จำกัดนะ